ใจไม่แรงอะน้องอยากปีเลยกับลุงอยากลุงพ่อ
เรียกยังไงถึงจะขานจะพูดล่ะคะ
อยากปีน้องอยากปีเลย
พี่ทำไมผมขาวอ่ะ
อ๋อคนเราอ่อนหรือแก่เราอย่ามาแลกกันแต่สีผมเลย แต่เลือดลมดอกปีตองสมบูรณ์ เข้าใจไหมใครได้เป็นกิ๊กแต่จะไม่เสียหลัก เพราะปีจะเน้นนักแต่เรื่องจืดจากปูนปูน ปนแล้วเดี๋ยวแรงอย่างแกงสมบูรณ์อย่างปูนปูนในต้นตานี่อันแน่ในปนันแน่
สรุปไว้เรียกพี่เลยคะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอะ
ตั้มใจครับ
คุณนั้นอายุเท่าไหร่
เออในบัตรประชาชนมันสิบแปดครับ
ทำไมอ่อนจังล่ะคะ
คือตั้งแต่ทำบัตรรุ่นแรกพี่ไม่เคยต่อบัตรเลย
ทำไมอ่ะ
ขี้กันแค่ ต่อตีแค่ตีกันบ้านที่เวลา
พี่ทองนี่แก่หรือเปล่าก็ผมงอกหอกอ่ะ
คือพี่ไม่เจ๋วก็น้องผมที่ว่าก้าวนี่คือพี่เป็นซื้อครีมตาหน้าขาวมันใช่ไหม
ครีมทาหน้าขาว
ครับ
ไปทาที่หัวเลยครับ
ไม่ไม่ใช่ตาที่หัว แต่ว่าพี่ตาแต่แต่แต่หน้าเลยตึงปอนอนหัวมันปลาดมอนพอหัวปลาดมอนตึงครีมมันไหลใช่ไหมไหลมันเอื้อออกครีมไปอยู่ที่หัวมอด
จึงหัวขาวใช่ไหม
ครับไปซื้อมาแต่ไหนลูกครีมตาหน้าขาวซื้อมาแต่เฮเย็นที่ไหนก็เฮเย็น ตรงไหนลาวเฮเย็นจันไม่รู้จักเฮเย็นที่เขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั้น แต่มอนพอยไม่เออคนเรียกเซรุ่มไม่เซเตอร์ มันเซรุ่มนูยาจีดูเลย ไอ้โต้กำลูเป็นกัน โยปนันในโต้ไม่รวยเลย นายโต้มาเรียนในวัดศึกษาวิชาความรู้นำพาไปป่าต้นลงนะอันนั้นอาจารย์ผมรับเนี่ยต้นนั้นเออ ปล่อยตั้มเลยที่โลกว่าสัจจังเคยร้อยสัจจังคือปลาสังวน สัจจังมันไม่ใช่เปรต คำว่าสัจจังมันไม่ถึงสัจจาใช่ไหมอาจารย์อันในโลกสัจจาครับถึงสัจจาเคยร้อยโลกนายตองคือกลุ่มอ้อมทรัพย์ครับ ทำได้ได้กันได้กับกูเคยดีว่าเคยกันนะ กันเล้งเลยโบแก่ใจอุ้มเลยเปลี่ยน ผมมาจริงกูเราทำเลยตัว ทำในใจอ่ะเข้าใจไหม ตองได้ไหมไหนโตเพื่อตีฉันใกล้พอได้ไปช่วยตรวจช่วยเลย ราดหน้าจีนเป็นไหมราดเป็นเคยราดเออหัวน้อยแต่วันที่ไปคลอง ราดหน้าจีนนี่มันจะไปราดตรงกลางคลอง ราดหน้าจีนว่าเพื่อมาย่ำไอ้แล้วก็แกมาย่ำแล้วก็ มายำบุญเส้นเยอะ มายำปันเตเออมายำปันเต วิ่งปลุ้งวิ่งปลุ้งไม่ตกใจก็ยา จอยติดสระเดก็สิว่า เฮ้ยไรบ้า เปรตเปรต ห้ามกันไม่ทำแม่อายเพี้ยน แม่ตำอันไม่ทำบุญไม่ทำสร้างแต่กรรมคอยไอ้โต หันวันนี้ไปรบกับปอตานอยู่ในวัดก้ามาวัดหน้าปลื้มมารบตานรบจอยมันจะรบไอ้นั้นเรารักกัน รักกันเออ จอยควรป้าควรแกงควรไหลป้าแกงควรไหลมันตะไว้ปอตาน ในวัดเออป้าแกงไหลมันตะไว้ปอตาน ป้ามาส่งตุ้งตึบตึบ ใจจันปอตานนั้นพอเห็นกุยจันแกงไหลร้องเพลงตันว่าขึ้นเลย ร้องตันว่าเออ
โยมจะให้ฉันหรือไม่ให้ฉัน แกงคั่วไหลหรือเปล่าขูดมาขาวขาวรูดมาขาวขาว แกงใส่เปล่าไม่เอ่ยอย่ามาทำเฉยอย่ามาทำเฉย แกงถึงเคยไหมเนี่ย นี่มันปลาไหลหรือว่างูน้ำตักมาสองชามพูนเหยื่อไหลจูนพักแต่หัวกา ปลาไหลไปในเม็ดไหลไม่มีเกล็ด ไหลมันมีเกล็ดได้ไง
ให้ร้อยแกงไหว้ปลาอูน้ำมันเนี่ย ได้เจ็บปรีด แกงอูน้ำไหว้ปลา
พี่อยู่ปะนั้นในกูไม่กระคบ
จริงแล้วแกงเปของเขาทำใจทำปีเลย
ทำจริง
ได้ไล่จริงของเขาเหลืองๆทีนี้การเดินทางฟ้าอ้อยใจเป็นอันไหนแก้วจำนานทาง